สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาดูข้าวเหนียวอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ที่ทาง Yindee Organicfarm จะ ทำพันธุ์ในปีนี้นะครับ แล้วก็ทำเพื่อผลิตขายในปีนี้นะครับ ตัวนี้ชื่อข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียวนางนวลนะครับ คุณสมบัติก็หลากหลายเลยครับอันดับแรกนะครับ เท่าที่ดูนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ไม่ได้นึ่งใส่น้ำมันพืชหรืออะไรนะครับ ตัวนี้คือนะครับ คุณสมบัติก็คือเนี่ยครับ ผิวนะครับ ผิวจะออกมันนะครับ ผิวออกมันเวลาเรากินเนี่ย รสสัมผัสมันจะเหมือนกับ มีแบบเหมือนกับข้าวเหนียวมูนนะครับแต่ว่ายังไม่ถึงขนาดนั้นเนาะนะครับ เป็นข้าวมันนะครับ อ่า ก็หอมครับกลิ่นหอมนะครับ นุ่มนะครับ นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับ ให้กับสำหรับเกษตร